นักศึกษา ม.เนชั่นรวมพลังกว่า 80% มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งคณะกรรมการนักศึกษาคณะและสโมสรนักศึกษาผ่านไปอย่างคึกคักวันนี้ บ่าย 4 โมงเย็นเรามาเจอกันว่าทีมไหนจะมีชัยในการเลือกตั้งสโมสรนักศึกษาแล้วพบกันสวัสดี
ใบสุดท้าย รับรอง เสียง รับรอง รับรอง ไม่หมดแล้วนะ ไม่ออกเสียง ไม่ออก รับรอง อันนี้รับรอง
จบแล้ว
ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียง บัตรเสีย
แล้วจะพูดอะไร
ต้องครับเดี๋ยวเล่นก่อนครับ
พูดหลายรอบ เบอร์สอง ไม่ออกเสียง บัตรเสีย เป็นใบของยุทธ บัตรเสีย บัตรเสียไง เบอร์สอง เบอร์สอง
รอเปียกรอเปียกรอเปียก